สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ส่องเค้ากันว่าเขาทำอะไรอยู่ ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะ ว่าคนที่เพื่อนๆถามถึงนึกถึงเนี่ย ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่ เขามีงานมีการทำอ่ะเขาอาจจะมีการรับจงรับจ็อบบางท่านบางรายอาจจะเป็นช่างฝีมือ แล้วก็มีความรู้ทักษะ มีคนเอา แบบแปลนรูปวาดรูปถ่ายหรืออะไรเนี่ยแหละเอกสารมาให้เขาดูเฮ้ยนี่แบบนี้ทำได้ไหมอย่างนี้ หรือไม่ก็เอ้ยดูให้หน่อยอะไรอย่างนี้ เขากำลังโกรธโมโหอะไร จบจากเลิกแยกทางโมโหโทโส อาจจะมีการแบบว่าระงับโทสะไม่ได้จบจากเลิกอะไรอย่างเงี้ยแบบกระทันหัน หรือว่าโมโห รวดเร็วกระทันหันอะไรอย่างนี้แหละ อาจจะเจออุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า แล้วก็ เขาก็กินเที่ยวดื่มมีความสุขสำราญ บางท่านบางรายอาจจะมีการสูญเสียทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุ หรือว่ามีการโทษทัน หรือว่าเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว อาจจะประสบภัยธรรมชาติอะไรแบบฉับพลันกระทันหันอะไรอย่างนี้แหละ มีการทะเลาะกัน เลิกกันโดยไม่มีสาเหตุเลยแยกทางกันในที่สุด แล้วเขาก็ออกมาและจากที่ร้อนๆตรงนั้นออกมาเป็นเอกเทศเลย ตั้งตนเป็นอิสระ ใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆ สนุกสนานไปวันๆ ไม่อะไรแบบเครียดหรือว่าถ้าเกิดมีความเครียดนี่เขาไม่อยู่ด้วยเลยนะ เขาเป็นคนเจ้าสำราญไปแล้ว รักการผจญภัย ตอนนี้บางท่านบางรายอาจจะชอบเที่ยวขับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิง หรือไม่ก็สิ่งอะไรแปลกๆใหม่ๆกำลังมีอะไรที่เขาน่าตื่นเต้นอยู่ในตอนนี้ เขาคนนี้ไม่ ไม่รักใครตอนนี้ เขายังเป็นอิสระอยู่ เขาอยากที่จะเป็นอิสระ ไม่ได้ผูกมัดกับใคร ใครถ้าเกิดใครจะผูกมัดเขาหรือว่า จะจับเขาอย่างนี้ บอกได้เลยว่าคนคนนี้พร้อมชิ่งนะ คุณไปดีลกับคน คนที่เขาเจ้าชู้อะไรหรือเปล่า คนที่คุณถามถึงนึกถึงเขาทำอะไรอยู่ เราไปส่องกันนะว่าเขาทำอะไรอยู่ เขาก็ตอนนี้มีการเฝ้ามองดูแอบส่องแอบมองแอบตามแล้วก็ดูแล เหมือนจะเป็นคุณหรือเปล่า หรือว่า ใครอะที่มีลูก ก็เหมือนกับ คืออาจจะสูญเสียคนที่น่ารัก คนที่แบบเออเขาเฝ้าทนุถนอมหรือว่าคนดีๆเอาอกเอาใจเก่งแบบเงียบๆนิ่งๆอะไรเงี้ยเขากลับไม่ดูแลรักษา ตอนนี้ก็เลยมานั่งนึกทบทวน คือมันมีเหตุไงเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นก็ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วตอนนี้ก็มาคิดได้อ๋อ เขาเนี่ยอยากที่จะเป็นเทรนเนอร์อยากดูแล take care อยากที่จะแบบเออคอย บอกหรือว่ามีคุณอยู่ข้างๆก็ได้หรือว่าตอนนี้เขา กำลังเฝ้ามองดูหรือว่าเฝ้าทรัพย์สมบัติปลูกโสมเฝ้าทรัพย์อะไรให้คุณนี่แหละมองดูผลประโยชน์เลยแบบว่าเอ้ย อันนี้จะคุ้มไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มานั่งนึกถึงว่าเออถ้าอยู่กับคุณเขาก็คงสบายไม่ต้องทำอะไรเลยคุณก็ทำให้หมดเรียบร้อยดูแลอบรมลูกหลานบุตรหลานสอนกันบ้งกันบ้านหรือว่าเป็นพ่อศรีเรือนแม่ศรีเรือนอะไรอย่างนี้ดูแลทำกับข้าวอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่านิ่งเงียบไม่ค่อยพูดอะไร แต่คุณมีสื่อเซนส์ ส่องเค้ากันว่าเขาทำอะไรอยู่ดูเหมือนว่าเขากำลังนึกถึงวันเวลาเก่าๆหรือไม่ก็ อาจจะ มี การไปหา ลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าคนในปกครอง control ส่องเค้ากันเขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้หมดนะ เขาทำอะไรอยู่โอ้เขาอยากสร้างวิมานอยากอยู่กับคุณ หรือว่าอยากมีบ้านสักหลังรถสักคันตอนนี้เขามีการระแวดระวังผู้หญิงที่พูดเก่งๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เขาจะห่างๆไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันจะเป็น นำพาเรื่องวุ่นวายมาให้เขาดูเหมือนเขาจะหลบหน้าหลบตาผู้หญิงที่เก่งมีความรู้ความสามารถหรือว่าเขาคนนี้อาจจะทำธุรกิจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คนที่เขาเก่งทั้งงานบ้านงานเรือนแล้วก็เก่งทั้งแบบว่าเออบู๊บุญอะไรอย่างเงี้ย พูดจาฉะฉานฉลาดพูดเก่งมีการหลบแอบซ่อนเร้น เขากลัวมีปัญหากันแต่เขาแอบไปปรึกษากับผู้หญิงที่ออกแนวห้าวๆลุยๆพร้อมรบพร้อมลุยพร้อมบุกตะลุยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่าพึ่งพาตัวเองได้อย่างเงี้ยช่วยให้เขาแก้ปัญหาตอนนี้เขามีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น เกี่ยวกับการถอดบทเรียนหรือเปล่าหรือว่า อิริยาบถรอบตัวเขาตอนนี้ เขาจะต้องให้ผู้หญิงคนนี้แก้ปัญหาให้เพราะผู้หญิงคนนี้เขาตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็คือประมาณว่าเขาคิดไตร่ตรองอะไรแบบรอบคอบหรือว่า พูดตรงๆไม่ได้ถนอมน้ำใจคือไม่ได้สอพลอไม่ได้อะไร พูดออกมาตรงๆเลยอย่างเงี้ย มีการวางแผนกันรอบคอบอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ใจบุญ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังจะมีการแบบว่าเออควักตังจ่ายหรือว่าเขากำลังจะเปย์ใครนี่แหละ หรือว่าอาจจะ มีการแบบว่าจ่ายช็อปอะไรอย่างเงี้ยช็อปปงช้อปปิ้งหรือว่าพวก F นู่น F นี่ก็ได้นะ เขามีการคอยดูแลเอาใจใส่หรือว่า เป็นพวกสายเปย์อะไรอย่างงี้ก็ได้ อาจจะทำบุญส่วนหนึ่งแล้วก็ ใช้จ่ายส่วนหนึ่ง หรือว่าเปย์ใครนี่แหละ คนที่คุณนึกถึงถามถึงนี่สภาพการเงินของเขาตอนนี้คล่องมือดี แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินกลับกันมองเหมือนว่าเขาจะได้ สิ่งตอบแทนอาจจะเป็นเงินหรือว่าลูกหนี้เอาเงินมาใช้ก็ได้ คนที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะเขาเป็นคน ค่อนข้างใจดีนะ มีเมตตายุติธรรมอะไรนี่แหละ เขาให้สิ่งดีๆกับใครไปเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตอบแทนเขา ดูเหมือนว่าอาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนอะไรอย่างนี้แหละ อ๋อ ส่องเค้ากันว่าเขาทำอะไรใช่ไหม ตอนนี้เขามีคดีคงคดีความอะไรหรือเปล่า เงียบเครียดซีเรียส อาจจะมีการแบบว่าถูกกดดัน กดขี่ข่มเหงจิตใจ หรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรปัญหาเยอะ รายล้อมรอบด้าน รับปัญหาชีวิต รับบทหนักเลย ภาระรับผิดชอบเยอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีการขยับขยาย กิจกงกิจการ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาก็ออกแนวเจ้าชู้หน่อยนะ ดูเหมือนว่าเขานี่ก็กำลังสับรางด้วย เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เขามีลูกแล้วหรือเปล่าคะ อืมเขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์เหมือนกัน เขาก็เป็นคนที่ให้ความรู้หรือว่าให้แนวทาง หรือว่าแก้ไขปัญหา หรือว่าตอนนี้กำลังให้สัญญิงสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ หรือว่าเขาอาจจะเรียกคนมาไกล่เกลี่ยมาพูดคุยอย่างนี้ก็ได้ เขาก็ทำบุญด้วย แล้วเขาก็มีเรื่องอย่างว่าด้วยอ่ะ อืม เขาก็มีเรื่องอย่างว่าด้วยนะ มันมีสองกรณี อาจจะไปเจอรักสามเศร้า เขาก็ดีลกับคนที่ ชอบเปลี่ยนคู่นอน แล้วก็ชอบเรื่องอย่างว่าก็ได้ แล้ว อีกกรณีหนึ่งก็คือเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับเออจิตใจดีธรรมะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาก็ชอบเรื่องอย่างว่าด้วยหรือเปล่า แอบคบใครอยู่นี่แหละ แต่ว่าต่อหน้าคนอื่นก็อาจจะพูดจาแบบนู้นแบบนี้แบบว่าเออเขาก็เป็นคนน่าเชื่อถือเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย เขาก็เครียดซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปัญหามันเยอะจัง แล้วก็รายล้อมรอบด้านไปหมดเลยเขาต้องอยู่ในสภาวะถูกกดขี่ข่มเหงถูกกดดัน แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องคดีคงคดีความหรือเปล่า เกี่ยวกับคู่นอน คู่รักคนรัก ที่มีการแบบว่าเออเจ้าชู้อะไรเงี้ยชอบเปลี่ยนคู่นอนไม่ได้หยุดอยู่ที่เขา แล้วก็มีการแอบสับรางทั้งทั้งที่ มีเจ้าเข้าเจ้าของกันแล้วก็ยังแบบว่าเออไม่ยอมหยุดเนาะก็เลยเครียดเขาก็เลยไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่า เขาก็มีความเครียดเหมือนกัน หรือว่าเขาอาจจะโดนเรียกไปคุยทั้งคู่ว่าเฮ้ยเอายังไงไหนพูดมาซิอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้จะมาฟังเราไม่เจอกันว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อไปเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเสียงกระซิบหรือว่ามีใครมาบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก อาจจะได้ข่าวไม่ดีก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมองในมุมมองที่เป็นแง่ที่ดีไว้นะคะ แง่ดียังไงก็คือเราได้รู้ความจริงไง อาจจะเป็นแบบว่าเออมันเจ็บปวดแต่เราก็ได้รู้ความจริงนะคะ เราอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หรือว่าคุณควรจะไปพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ ให้บอกว่าไม่ต้องไปเครียดซีเรียสนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณน่ะจะมีคนเข้ามาขอความรัก แล้วก็เป็น new love เป็นรักครั้งใหม่ แล้วก็จะเกิดขึ้นแบบว่าเออพัฒนาไปตาม step บางท่านบางรายนี่มีการตีตาจองมั่นหมายกันไว้ แล้วก็ลงเอยกันด้วยการลั่นระฆังวิวาห์แต่งงานกันไปเลย อาทีนี้ขอคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ มันเป็นแค่หนึ่งวันสองวันสามวัน แต่ถ้าเกิดดีก็เป็นตลอด แต่ถ้าไม่ดีก็เป็นสองสามวิก็พอ อย่าไปเครียดมันนะคะ ไพ่บอกว่า ตัวเองอ่ะ อาจจะใช้ชีวิตหลั่นล้าหรือว่าคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะ จะทำนู่นทำนี่หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะเป็นอิสระหรือว่าเที่ยวหรือว่าปล่อยตัวให้แบบเป็นอิสระเที่ยวมากเกินไปละ ควรที่จะลงมือปฏิบัติ เพราะว่าคุณจะได้ประสบความสำเร็จสักทีการงานของคุณหรือว่าอะไรสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ จะได้เป็นรูปธรรมไม่ใช่ว่าเออเป็นแต่นามธรรม ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าช่วงนี้จะคุณจะเป็นอะไรที่แบบต้องตาต้องใจกับคนที่ ชอบเรื่องอย่างว่าอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีคนนู้นคนนี้ ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณ ก็ทางแก้ก็คือทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญกุศลให้ตัวเรา อุทิศบุญกุศลให้เทวดาประจำตัวเรา แล้วก็ค่อยให้เจ้ากรรมนายเวรใด ๆ คือ ต้องให้ตัวเราแล้วก็เทวดาประจำตัวเราก่อนนะคะ อย่าไปให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนเดี๋ยวเขามีกำลังเข้มแข็งมาทำร้ายเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมคุณเริ่มจากศูนย์แล้วก็เราก็ก้าวข้ามผ่านอะไรที่มันไม่ดีไปใช่ไหมคะแล้วก็ก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ก้าวไปแบบว่าโอกาสมาถึงเราแล้ว แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าอะไรที่มันไม่ดีเราก็ทิ้งไปแล้วเราเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็จะได้มีการติดต่อสื่อสารกันกับคนที่คุณนึกถึงทำถึงหรือว่า กับคนที่หน้าตาดีอ่ะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วมองว่ามันจะเป็น แบบปุ๊บปั๊บไอ้ที่แบบว่าเออนัดกันไม่ได้เจอไอ้ที่เจอไม่ได้นัดอะไรแบบนี้จะมีการพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จะเกิดเรื่องราวแบบว่าเอ้ยปุ๊บปั๊บคุณจะได้ทางออกทางแก้หรือว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากได้คุณจะได้อะมันจะสมหวังอะทีนี้จะฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปแต่ถ้าเกิดท่านใดท่านรู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดในความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องนะคะกดที่เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณนะสามารถเป็นผู้นำแล้วก็มีแสงสว่างมีหาทางออกให้กับตัวของคุณเองได้คุณมีภาวะการเป็นผู้นำแล้วก็จะมีคนพร้อมเป็นผู้ตามหรือว่าคนที่มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยเขาพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับคุณ คุณด้วยการที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามีคุณธรรมเจ็ดประการอาจจะเป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่อนน้อมถ่อมตนรักพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องอะไรอย่างนี้แล้วคุณก็ได้รับสิ่งต่างๆสิ่งที่ดีๆตอบแทนจากเบื้องบนจากสวรรค์ก็คือมีกุญแจไขปลดล็อกปลดบล็อกชีวิตแล้วก็ถ้าเกิดเราติดหล่มหรือติดกับดักชีวิตในตอนนี้คุณจะหาทางออกได้นะคะสิ่งดีๆจะลอยเข้ามาในมือคุณจะมาถึงมือคุณค่ะทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่ามันจะมีความล่าช้าหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าทำอะไรที่มันตะตอนยอนนะคะควรทำอะไรที่แบบว่ารวดเร็วหน่อยจะได้ไม่เกิดความสำเร็จที่ล่าช้าเข้าใจไหมคะถ้าเกิดเรามีความล่าช้าหรือว่าทำอะไรแบบเชื่องช้าอย่างเงี้ยมันก็ประสบความสำเร็จช้าไงดังนั้นถ้าเกิดอยากประสบความสำเร็จเร็วเราก็จะต้องรีบลงมือปฏิบัติให้เร็วนะคะแล้วคุณก็จะได้ดังสมปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าช่วงนี้อาหารการกินของคุณอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือด้วยค่ะแล้วตอนนี้คุณจะมีความอิ่มเอมไกลใจอาจจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์หรือว่ามันเป็นช่วงของคุณแล้วมันเป็นเวลาของคุณแล้วว่าเอออะไรจะสุขสบายปานนี้ ทีนี้เราจะมาเสริมมันจะมีพวกชาวไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะจะมีราศีกันราศีธนูราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกันขออนุญาตเก็บตาม
เราจะตอบคำถาม
topic เลยนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีความสุขสำราญนะคะอาจจะมีการดื่มกินหรือว่ามีเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงรุ่นหรือเปล่าหรือว่าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแหละอยู่ในวงสังสรรค์ด้วยการที่เขาไปเจออะไรมาอืมมันเหมือนกองกี้นี้เลยอะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีอะไรที่เกิดขึ้นรวดเร็วกระทันหันฉับพลัน มีการทะเลาะหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่แบบว่า ชวนให้ต้องจบแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเกิดปัญหาในการดำเนินธุรกิจ แล้วก็มีความขัดแย้งระหว่างหุ้นส่วน ผู้ร่วมงาน หรือว่ามีการแตกวงแตกความสามัคคีจนเป็นเหตุให้ต้องกิจการนี้ดำเนินต่อไปไม่ได้มีการเสียหายก็ได้ถึงขั้นเลิกกิจการไปเลยแบบจบชัตดาวน์ปิดสวิตช์กระทันหันไปเลยก็ได้นะคะ แบบว่าอารมณ์ไม่ดีระเบิดอารมณ์ใส่กัน แล้วก็ ออกมาจากตรงนั้นด้วยความรวดเร็วสูง อาจจะขับรถเร็วก็ได้นะเหยียบออกมาจากตรงนั้นเลยแบบว่าโมโหอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าจะพังอ่ะมันเกิดการพังแตกพัง ยากที่จะดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบ ปิดสวิตช์ชัตดาวน์แต่เขาก็ ออกมาจากที่ตรงนั้นแต่เขาก็มีการเป็นอยู่อาจจะมี ครอบครัวที่ดีเขามีครอบครัวที่ดีแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันอยู่กันอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าเขาไม่ได้รวยล้นฟ้าหรือว่าเออไม่ได้รวยอะไรมากมายแต่ครอบครัวเขาอยู่อย่างมีความสุขดีทุกคนเป็นคนที่สามารถทำมาหากินได้ร่ำรวยเป็นปึกแผ่นในอนาคตแล้วเขาก็มีความเป็นอยู่ค่อนข้างเรียบง่ายรักความสงบแบบว่าเออครอบครัวไม่ได้มีใครที่ทำให้เรื่องหงุดหงิดรำคาญใจ มีความเข้าอกเข้าใจกันรักกันดีแล้วอาจจะเป็นแบบว่ามีตรงมีตติ้งปาร์ตี้กันแบบว่าเออทานอาหารนอกบ้านหรือว่ามาตรงสวนสาธารณะหรือว่าบริเวณบ้านเขาหรือว่าไปนั่งทานร้านอาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็นครอบครัวไปเป็นครอบครัวค่ะช่วงนี้มองเขาสุข กายสบายใจมีความสุขสำราญสำเร็จสมหวังเจอแต่สิ่งดีๆแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะเจริญในหน้าที่การงาน ดูเหมือนว่าเขาจะได้เจอสิ่งดีๆที่เขาหวังไว้จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมปรารถนา ดวงเปิดเทวดาคุ้มครองแล้วก็ สิ่งที่เขาหวังไว้จะมีคนช่วยสนับสนุนเขาคนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาทำอะไรอยู่ดูเหมือนว่าเขา กำลังมีแปลนชีวิตของเขาแต่ว่าคุณกับเขามีการห่างไกลกันหรือเปล่าคะแต่เขาก็มองอยู่นะ อาจจะมีการดูทบทวน ทบทวนอะไรสิ่งที่คุณกับเขาส่งไปอาจจะเป็นเมสส่งเมสเสจข้อคงข้อความอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขานึกถึงบรรยากาศที่มีคุณกับเขาอยู่ด้วยกันน่ะ คุณให้การ ต้อนรับหรือว่าอยู่ด้วยกันกับคุณแล้วมันมีความสุขเขาอยากได้ความสุขแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งอ๋อเรารู้แล้วเขากำลังมองหา มองหาแนวทางลู่ทางจากก่อนหน้านี้อาจจะมีการไกลกันก็ได้นะแต่ตอนนี้เขา หาหนทางที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนว่าคุณจะรอย หรือว่าคุณจะกรวดน้ำอะไรแบบว่า ไม่ขอเจอแล้วอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเขาว่าเสียดาย ถ้าอยู่กับคุณเขาคงมีความสุขดี เพราะคุณ เป็นคนน่ารักอะ่ะ เขาไม่สมควรที่จะ ปล่อยให้คุณหลุดมือ ตอนนี้ก็อยากจะไขว่คว้าเอาไว้ แล้วมันจะทันไหม ถามใจเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังมองหาหุ้นส่วนหรือว่าคนที่จะมาช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่าเรื่องที่เขาจะทำนี่แหละ บางท่านบางรายอาจจะติดต่อกับ ต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าต่างถิ่นแดนไกลนี่แหละ แล้วก็คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย ดูเหมือนว่าเขากำลัง จะต้องยอมหรือไม่ก็เขาจะต้องลดทิฐิลงนี่แหละ ต่อไปอีกไม่นานเนี้ยเขาจะต้องเผชิญกับสภาวะจำยอม ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ เขาจะต้องปฏิบัติตามแนวทางความคิดเห็นของคนอื่นบ้างเขาอาจจะเอาแต่ใจตัวเองมามากก็ได้นะ เขาจะต้องยอมบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมแหละ เพื่อความอยู่รอดหรือว่าแบบเออหน้าที่การงานการเงินความรักครอบครัวหรือว่า เออสิ่งแวดล้อมของเขาอะ อยู่ในสภาวะที่จะต้องแบบ กล้ำกลืนฝืนทนแหละ เขาไปดีลกับคนที่เด็กดื้อหัวดื้อหัวรั้นหรือเปล่าไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะเขาอาจจะไปดีลกับพวกเด็กดื้อหัวดื้อหัวรั้นทิฐิมาก ไม่ยอมกัน แล้วก็มีการ ผิดใจกันไม่สนใจกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบว่าไอ้คนคนนั้นน่ะจะต้องยอมอะยอมคนที่คุณนึกถึงถามถึงอะหรือว่าเขาอาจจะต้องทำตามที่คุณบอกก็ได้นะ คุณอาจจะเตือนไปแล้วบอกไปแล้วไม่ฟังดื้ออย่างเงี้ย ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องแบบอ๋อรู้งี้เชื่อคุณก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม คนที่คุณนึกถึงถามถึงทำอะไรอยู่ กำลังเผชิญปัญหา เขาทำอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะเขาเกิดเขาทำดีเขาก็ได้ผลดีตอบแทนค่ะ เขาทำไม่ดีก็ได้ ผลไม่ดีตอบแทน อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีคงคดีความก็ได้นะคะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับทนายค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำใจให้แบบว่าสบายสบาย หรือไม่อาจจะเรื่องราวไม่ได้ร้ายแรง หรือไม่เขาก็ต้องหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงเกี่ยวกับการปะทะหรือว่าคดีความ อย่าไปมีเรื่องกับใครช่วงนี้ มีการยื้อแย่งกันเหรอ มีการยื้อแย่งกันอะ มองเป็นอะไรเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ สี่ลุมหนึ่งเหรอ อืม ดึงอะไรกันนี้แหละ ยื้อยุดฉุดกระชากอะไร เกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ ไม่ต้องไปห่วงเขานะคะ เพราะว่าเขา มีที่ปรึกษาเป็นขั้นเศรษฐีเลยเขาจะคอยช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างคลี่คลายลงไปได้ อาจจะเป็นคนที่เขารู้จักแล้วอาจจะเป็นเจ้านงเจ้านายเพื่อน หรือว่าญาติผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัว คนที่มีการช่วยเหลือเจือจุนกันน่ะเขากำลังช่วยเหลือกันอยู่ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้เขาอยากมีโมเมนต์เนี่ย กินเที่ยวดื่มนั่ง ปาตงปาร์ตี้มิตง meeting อะไรอย่างงี้นะคะ ปิ้งย่างก็ได้ แต่ว่าความเป็นจริงก็ อาจจะกลับมาแล้วเกิดเรื่องปวดหัวอย่างเงี้ยโอ้ยข้าวของอีลุงตุงนางกระจายไปหมดเลย หรือไม่ก็มีเรื่องราวที่ เขาหนักใจอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าหรือเปล่า แอบคบซ้อน ช่วงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองแล้วแหละว่าเขาจะเอาทางไหน ถ้าเกิดเขา รักดีก็ไปทางดี แต่ถ้าเกิดเขารักทางที่ไม่ดีเขาก็จะไปทางที่มันเสื่อมอบายมุขหลงกิเลสตัณหามัวเมาจนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าเกิดเขาคิดได้อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เราควรจะไปสวรรค์ดีกว่า ไม่ทางที่ไปทางเสื่อมไม่ไปอย่างงี้นะ เขาก็จะได้รับแรงสนับสนุนแล้วก็ประสบความสำเร็จ คือเขาจะต้องเอาชนะใจตัวเองเขาให้ได้ ถ้าเขามัวลุ่มหลงกิเลสตัณหา แล้วก็มีพลังงานด้านลบอบายมุขอะไรอย่างงี้ ก็จบเห่เลย ไม่ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้เขาอารมณ์รุนแรง โมโห
ช่วงนี้คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขามีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขอยู่ดีกินดีไม่ต้องลำบากตากตำทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนก็มีกินมีใช้อย่างสบายประเภทที่ว่าไม่ต้องทำก็มีกินครอบครัวเขาอยู่อย่างสุขสบายไม่ได้มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร แล้วช่วงนี้คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาก็เสน่ห์แรงนะเขาด้วยการที่เขาอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีอ่อนโยนแล้วก็สนใจใส่ใจกับคนรอบข้างก็ได้แล้วก็มีคนนู้นคนนี้มาขายขนมจีบแล้วก็มองว่าเขาเป็นคนที่น่ารักอะ่ะอยู่ด้วยก็คงจะมีความสุขมองเหมือนเขาได้ของฝันของฝากของถูกใจกิฟต์ทรง gift set อะไรประมาณนี้ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาดูแลคนในปกครองเป็นอย่างดีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีคุณอาจจะไปพบเจอเขาแล้วบอกเฮ้ยอยากกลับมาจังเลยว่าแล้วจะกลับมาง้อเขายังไงเขาต้องไม่พอใจแน่เลยมีการทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าให้สนใจใยดีก่อนหน้านี้แบบว่าอุ๊ย ไม่สนใจเขาตอนนี้จะไปสนใจเขาเขาจะเอาฉันไหมเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือคนนู้นคนนี้ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำเขาเป็นคนที่ถือสัจจะถือวาจาก็ได้นะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะเอาฉันไหมเนี่ยฉันไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัญญาเลย แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ถือสัจจะถือวาจาเป็นคนที่ยึดมั่นในคำพูดแล้วก็รักษาสัญญาเป็นคนที่ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือมี การแนะนำให้คำปรึกษาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยให้การช่วยเหลือคนอื่นเป็นอย่างดี แล้วเขาตอนนี้เสน่ห์แรงนะคะ อยากมีใครได้เขาไปครอบครองเป็นที่หมายตาหมายใจรวมถึงคุณด้วย คุณรู้สึกว่าวุ่นแล้วก็วุ่นวายเลย ตอนนี้มีคนมาชอบเขาเยอะหรือเปล่า มาจอบมาจอบมาจีบอะไรประมาณนี้ ดูเหมือนว่าเขากำลังกินบุญเก่าอยู่นะ บุญเก่าหนุนนำ มีคนแอบช่วยเหลือเขาแบบลับๆด้วย ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันว่า แล้วจะเป็นยังไงกันต่อไป มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถ้าเกิดดีก็โอ้ยนาน ถ้าเกิดไม่ดีก็แค่แป๊บเดียวนะคะ หนึ่งวิหรือสองวิแค่นั้นพอ ไม่ต้องเครียดนะคะเพื่อนๆ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าช่วงนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยควบคุมอารมณ์แล้วก็ระวังเกี่ยวกับการใช้ยวดยานพาหนะอย่าขับรถเร็ว แล้วก็จะมีการจบจากเลิกแยกทางจากกันไม่มาจบอะไรแบบรวดเร็วกระทันหันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วก็คุณจะมีอะไรที่แบบว่ามีงานท้าทายก็ได้หรือว่าใครเนี่ยแหละอยากจะลองภูมิลองปัญญาคุณให้ทุนทำงานยากๆ แต่อยากจะบอกว่าไม่คณามือคุณหรอกเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งสามารถตัดปิดจ็อบได้ คุณจะได้เป็นดาวประดับใจหรือว่าเป็นดาวในที่ที่คุณอยู่นะคะ แล้วก็มีแสงสว่างในตัวของคุณเอง คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณหวังจะประสบความสำเร็จ พื้นฐานดวงคุณดีอยู่แล้ว แล้วตอนนี้มันจะมีอะไรที่สุขกายสบายใจ อิ่มเอมใจ ไม่มีอุปสรรคในช่วงนี้ แล้วก็สิ่งที่คุณฝันหรือหวังไว้ย่อมเป็นจริง คุณจะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภ แล้วก็ถ้าเกิดอาการมีอาการป่วยก็จะหายป่วยสุขภาพก็จะแข็งแรงหรือว่าจะดีขึ้นนะคะ จากอาการที่ป่วย ทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอร์กันว่าแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไป ไหนมาดูซิ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้คุณมีความเครียดซีเรียสเกี่ยวกับเชื้อชาติศาสนาภาษาหรือวิธีการดำเนินชีวิตหรือเปล่าไม่ต้องไปเครียดซีเรียสมันนะคะ เอาเวลาตรงนี้ไปพักผ่อนค่ะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักผ่อนนะคะ เราไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลย คุณจะได้พบเจอคู่ soulmate แต่ว่ามีการเชื่อใจไว้ใจกัน อย่าแบบว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นนะคะ จงไว้ใจเชื่อใจกัน แล้วคุณจะได้พบเจอคู่ soulmate ที่คุณรอคอย คุณจะได้มีการพัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานหรือตีตาจองกันไว้ก่อนเลย เอาทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆค่ะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปแต่ถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเรากับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมและฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องนะคะ ช่วยกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน แล้วเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังหัวข้ออะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะคะ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆต้องการอะไร เปิดเผยออกมาพูดจาออกมาไม่มีใครที่จะรับรู้ได้ถึงความในใจของเรานะเอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากเพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แล้วก็จงมีความสุขกับการที่เราทำหรือว่าอะไรที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้นะ อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไป ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนๆจะหมดอะไรตายอยากนะเหนื่อยๆกับชีวิตอย่าทำแบบนั้นค่ะเดี๋ยวไม่ประสบความสำเร็จ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งสติมีสมาธิแล้วก็อยู่ในโหมดสงบนิ่งก่อนก็ได้ แล้วก็มีแรงฮึดสู้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้มีการแบบว่าเออเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรที่มันถูกต้องดีงาม แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินข้าวของเงินทองลูกน้องบริวาร แล้วก็มีความสำราญเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ทีนี้จะมาเสริมกันให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้าง ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีเมษราศีกุมราศีตุลแล้วก็เมถุนตุลกุมขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆไปอะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะเพื่อนๆสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเราขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ